แล้วผมถามหน่อยนะอ่ะ อ่ะเอายกตัวอย่างทุกวันเนี่ยที่ไปคอมเมนต์นักร้องเนี่ยผมถามว่ามีนักร้องลูกทุ่งคนไหนมั่งที่ไปคอมเมนต์เนี่ยที่มันดังจริงๆอ่ะ
เขาก็มีแต่พวกเออดาวตลก
ตลกร้องเพลงดังเหรอ
ดารา ผู้กำกับ
ตลกร้องเพลงดังเหรอตลกคุณต้องไปตัดสินตลกสิ คุณจะไม่ให้มาตัดสินนักร้องได้ไง ถ้านักร้องคุณต้องเอานักร้องไปตัดสิน ถ้านักแต่งเพลงคุณก็ต้องเอานักแต่งเพลงไปตัดสินดาราก็ต้องเอาดาราไปตัดสินผู้กำกับไปตัดสิน
เออพี่ว่าไม่เข้าท่าใช่ไหมที่ว่าประกวดร้องเพลงเอาตลกไปตัดสิน
มันเข้าท่าตรงไหนล่ะ เอาอย่างนี้ดิบางรายการเนี่ยบางรายการเนี่ยนักร้องที่ดีท้ายตกรอบหมด มันเป็นเพราะเหตุอะไร ครอบคุณฟังไม่เป็น
เออ
ไปสังเกตได้เลยบางทีเขาให้คนเดียวและอีกสี่คนไม่ให้ แต่ที่เขาให้น่ะถูก ถ้าในสายเดียวกับที่ผมร้องไง
พี่เสรีถามอะไรพี่อย่างได้ไหม
ได้
รู้สึกพี่ดูเครียดเครียดนะคะ
ทำไม
พี่เกลียดหรือมีอคติอะไรกับพวกบรรดาตลกที่เดินสายไปเป็น commentator ไหมคะ
คือมันไม่ตรงสายไงก็คือหมายความว่า
กรุณาอย่าเอ่ยชื่อนะคะเดียนกลัวรายการนี้โดนขี้หมาเฟี้ยงค่ะ
<laughs> มันไม่เอ่ยชื่อก็คือหมายความว่ามันไม่ตรงไงมันไม่ตรงมันไม่ตรง จุดประสงค์อะ
มีใครบ้างคะที่พี่เสรีเห็นแล้วอ๋อไม่เข้าท่าเลยว่า
ทุกรายการน่ะทุกรายการน่ะ
เหรอ
ทุกรายการเนี่ยมันไปตลกกันซะมากกว่าไปคอมเมนต์เรื่องพูดเฮฮาปาร์ตี้ซะมากกว่า
แต่อยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมทั้งประเทศได้ฟังว่าพวกเราสี่คนเนี่ย เราชอบพวกเรากันเองนะที่ว่าชอบพวกเรากันเองเพราะว่า เราหูถึงเราตาถึงเรามีมันสมองถึงหมายถึงว่าต่างคนต่างชอบกันที่เรารวมหัวกันเลือกนักร้องที่ชื่อว่าพันมายืนตรงนี้ ถือว่าพวกเรา พวกเรามีกึ๋นนะฮะเราไม่ใช่เป็นแค่ตลกโปกฮาธรรมดาแต่เราก็มีความรู้เรื่องการที่จะเลือกนักร้องจะฟังเป็นฟังออกว่าใครใช่ไม่ใช่